อ้าว สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะคะเพื่อนๆ อ้าว ช่างก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเนาะ ก็เหมือนเดิมคลิปช่างก็มาช้าเหมือนเดิม วันนี้ลูกค้าช่างเป็นยังไงคะ ผม โอ้โห มาแบบนี้ ต้องมาตัดฉลองรับปีใหม่นะคะ สำหรับผมทรงนี้เนาะลูกค้ามายาวและก็หนามาก วันนี้ช่างก็จะมาใช้เทคนิคในการ ขึ้นทรงโดยการตัดความยาวนะคะเพื่อนๆดูนะ ถ้าใครเจอผมหยิกๆแล้วก็ดีดๆขึ้นไปแบบนี้ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องหงายหวีแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดนะคะเพื่อนๆใช้เทคนิคการคว่ำหวีนะคะ เห็นไหมเห็นช่างทำไหมคะ ถ้าผมมันกระดกอย่างเงี้ยเราต้องใช้เทคนิคการคว่ำหวีแล้วก็ยืดออกมาแล้วใช้ปัตเตอร์เลียนปาดนะคะ นี่ช่างขึ้นกรอบทรงโดยการ ใช้หวีกับปัตเตอร์เลียนตัดความยาวนะคะ ไม่ขึ้นกรอบทรงโดยการใช้ฟันรองนะคะ มันก็เป็นการเพิ่มความไวนะเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครตัดเป็นแล้วเนาะถ้าเจอช่างหลายๆคลิปช่างก็จะทำดูได้หลายแบบว่า ใช้เบอร์นู้นขึ้นก็ได้ใช้ตัดความยาวก็ได้ใช้ยังไงก็ได้เนาะถ้าเราทำเป็นแล้วเพื่อนๆก็ลองทำดูหลายๆเทคนิคเนาะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะถนัดแบบไหนแต่ถ้าสำหรับช่างนะช่างก็แล้วแต่อารมณ์เนาะบางทีก็จะขึ้น โดยการใช้ฟันรองเลยบางทีก็จะขึ้นโดยการตัดความยาวเลยแต่ถ้าฐานผมหนาๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพื่อนๆใช้เทคนิคนี้ดีที่สุดนะคะก็คือการใช้หวีกับปัตเตอร์เลียนเนี่ยตัดความยาวนะคะขึ้นกรอบทรงแต่ถ้าใช้ ฟันรองเนาะบางทีผมมันหนามากๆเนี่ยมันก็ทำให้ฝืดกับการตัดและผมลูกค้าเนี่ยก็มาเหนียวมากช่างก็เลยใช้เทคนิคนี้นะคะ เพื่อเป็นการลัดขั้นตอนให้เพื่อนๆดูเนาะว่าทำไมช่างถึงใช้เทคนิคนี้ทำไมบางทีช่างใช้เทคนิคนี้เราก็ดูตามฐานผมลูกค้านี่แหละเนาะ ถ้าคนไหนมาเหนียวๆอ่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องขึ้นฟันรองเลยยังไงก็ตัดไม่ขาดนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้ของช่างนะทั้งเหนียวทั้งแข็งทั้งหวีไม่ออกนะคะเพื่อนๆ ช่างใช้เทคนิค การใช้ฟันรองเบอร์ 1.5 นะคะนอกจากการขึ้นฐานทรงไปแล้วใช้ฟันรองเบอร์ 1.5 เนาะในการเก็บกรอบฐานทรงเนาะที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ ดูนะคะเทคนิคช่างวันนี้ช่างจะใช้แค่เบอร์ 1.5 เบอร์เดียวนะพอหลังจากนั้นช่างกำลังจะทำนี่ก็คือการปรับฟันเป็นเบอร์ 0.5 แล้วก็ใช้เทคนิคการสะบัดขอบนิดๆนะคะ วันนี้ช่างจะไม่ใช่ตัดไล่เฟดเนาะช่างจะใช้เบอร์ 1.5 ขึ้นกรอบทรงแล้วก็ใช้เทคนิค เบอร์ 0.5 ปรับเฟดของปัตเตอร์เลียนนะคะ สะกิดขอบฐานทรงนะคะ นี่ไวไหมคะเพื่อนๆ ทรงนี้ถึงเพื่อนๆที่เพื่อนๆดูนี้ช่างตัดไวนะ ถึงผมจะดูหนาดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่างใช้เหมือนถ้าเป็น เรียกเทคนิคการตัดผมก็เหมือนตัดเบอร์เดียวแล้วก็สะกิดขอบ มันก็ดูสวยแล้ว ช่างจะไม่ได้เฟดขาวนวลกลืนด้านข้าง ข้างหลังทรงนั้นทรงนี้ วันนี้ช่างไม่ได้ดีไซน์ทรงอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็คือเบอร์เดียวเลย 1.5 สะกิดขอบเบอร์ 0.5 เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูว่าทรงจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ ช่างว่ามันก็สวยนะ ตัดเบอร์เดียวแล้วก็เก็บขาวนวลกลืน มันก็โอเคสวยนะคะ ทรงนี้ ทรงนี้เนาะ ช่างก็ได้ไปกินเลี้ยงนะคะ หลานช่างก็มาเนาะ จากต่างประเทศ ช่างก็ไปรับหลาน เชื่อไหมคะเพื่อนๆ หลานช่างก็ไปตัดมาทรงเนี้ยเนี่ย ราคา 700 บาทนะคะ บนห้าง แต่ถ้าใครมาตัดกับช่างก็คือ 150 นะคะ ก็ยังว่าเนาะ สถานที่เขามันก็ราคาสูงนะคะ มันก็ต่างจากสถานที่บ้านช่างเนาะ นี่ แต่ว่าช่างดูแล้วก็ ช่างก็ตัดได้เนาะ มันก็ ในความรู้สึกช่างมันก็แล้วแต่คนเนาะว่าจะไป ตัดร้านไหนอะไรยังไง แต่ช่างดูว่า โอ้ นี่เหรอทรงนี้เหรอ 700 นะคะ มาดูทรงราคา 700 บนห้างกัน ที่ช่างจะตัดให้ดู ช่างเห็นหลานช่างตัดแล้วช่างก็เลย อยากจะตัดให้กับลูกค้าท่านนี้ เพราะว่าช่างไปเห็นมาแล้วก็โอ้ ทรงแค่นี้เหรอ 700 มาดูทรง 150 ของช่างบ้างนะคะ เพื่อนๆ ว่าผลงานออกมาแล้วจะเป็นเช่นไร นี่ข้อดีของการตัดผมแห้งนะคะ ตรงไหนที่มันกระดกเพื่อนๆ ไม่ต้องขึ้นหวีมาก ช่างก็เหมือนเดิม ปาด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 ให้มันกลม ถ้ายิ่งเพื่อนๆคนไหนตัดผมไม่ค่อยถนัดเนี่ย เพื่อนๆใช้เทคนิคช่างได้เลย มันจะมีข้างถนัดกับข้างไม่ถนัดเนาะ เทคนิคการปาดเนี่ย ถ้าไม่ถนัดปุ๊บเล็งเลยเพื่อนๆ ปาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันจะไวนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ใกล้จะเก็บ กรอบฐานทรงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดู การตัดผมด้านบนแล้วทรงที่ตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ สำหรับทรงนี้ที่ช่างดูจากหลานของช่างเนาะที่ไปตัดมาราคาบนห้างก็คือ 700 บาท นะคะ ทรงนี้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ต้องดูเทคนิคการจับใบหู การวนกรอบหู บางคนเนี่ยลูกค้าบางคนบอกช่างว่า <coughs> ผมไปตัดตรงนั้นตรงนี้มา หูกรอบหูผมไม่กลมเลยครับช่างนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเรียนรู้การวาดช่วงกรอบฐานหูเนาะ มันก็จะดูยากนิดนึงว่าจะทำยังไงให้มันโค้งมนแล้วก็กลม มาดู การตัดผมด้านบน ไอ้ที่ช่างหวีหวีเนี่ยช่างตัดต่อออกไปเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะหวีหวียังไงก็หวีไม่ออก ช่างก็เลยต้องใช้เทคนิค ใช้น้ำฉีดนะคะ น้ำฉีดช่วยในการตัดนะคะ เพราะว่าถ้าให้ช่างเคยยกให้เพื่อนๆดูแบบตัดแห้งอ่ะ เพื่อนๆเคยเห็นแล้ว แต่ทรงนี้ช่างไม่สู้นะคะ ตัดแห้งต้องตัดเปียกนะคะ เพราะว่าหวีก็ยังหวีออกไม่ค่อยจะได้เลยนี่ ช่างก็จะใช้เทคนิค ให้เพื่อนๆดูว่าทรงนี้ช่างก็ฉีดน้ำในการตัดเนาะ แต่ก็เหมือนเดิม ถึงช่างจะฉีดน้ำในการตัด ช่างก็ต้องเป่าแห้งในการ เก็บทรงนะคะ เพื่อเช็คว่าตรงไหน ถ้าให้ช่างตัดผมให้เสร็จเลยโดยการที่ทั้งตัดทั้งซอยด้วย แล้วก็เซตให้ลูกค้าไปเลยนี่ ช่างทำไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะ ช่างไม่ถนัดเนาะ ช่างว่ามันเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเนาะ มันจะดูความพริ้วของทรงไม่ค่อยได้ ช่างก็ตัดไปก่อน เดี๋ยวช่างก็จะมาเก็บทรง ซอยโดยการเป่าแห้งอีกทีนึงนะ เพื่อนๆนะ ถ้าถึงยังไงเพื่อนๆจะตัดยังไงก็แล้วแต่ ถ้าแห้งออกมาแล้วให้มันต้องเป็นทรงนะ ไม่ใช่แห้งออกมาแล้วก็ไม่เป็นทรงโดไปเดมางี้ก็ไม่ถือว่าตัดผมสวยนะเพื่อนๆ ถ้าตัดผมสวยนี่แห้งก็เซ็ตสวย เวลาใส่เจลก็ต้องเซ็ตสวย ไม่ใช่สวยเฉพาะตอนใส่เจลไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะ สำหรับช่างนะ ถ้าฐานผมอันไหนมันฝืนจริงๆ ช่างก็จะอธิบายลูกค้าว่าถ้าอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ช่างก็จะอธิบายเนาะ แต่สำหรับน้องท่านนี้ มันก็ง่ายนะเพื่อนๆนะ ถ้าตัดผมเปียกเนี่ย 1มันก็ไม่ฟู 2มันก็ไม่เป็นลูกค้าก็ไม่คัน แต่ก็แล้วแต่ความถนัดของใครของมันเนาะ ว่าชอบแบบไหนตัดยังไงถนัด เอา ไปเรียนมาแล้วก็มาดีไซน์ให้มาเป็นตัวของตัวเอง พอช่างตัดด้านบนเสร็จปุ๊บ ช่างก็จะตัด หวีผมลูกค้าแสกกลางเนาะ ว่าดูว่าด้านข้างมันเท่ากันไหม ตรงไหนไม่เท่ากันแล้วก็มาเก็บนะคะ ดูให้มันเท่ากัน ดูซอยดูพลิ้วให้มันเท่าๆกันว่าตรงไหนที่เรายกออกมาแล้วมันยังมีความหนาความไม่เท่าอยู่เนาะ เก็บให้กลมรอบศีรษะเลยนะคะ สำหรับ การเก็บรายละเอียดส่วนด้านบนเนาะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะยืดดึงออกมาเห็นไหม
พี่ไม่มีผัวเหรอ พี่มีแล้ว
มันก็จะมีความที่แบบว่า
รูตันแล้ว มีลูกไหม ลูกก็ไม่มี
ไม่เรียบร้อยเนาะ หลังจากที่เรายกสูงด้านบนแล้ว เราก็มาเก็บกรอบฐานทรง
อยู่คนเดียว สาวแก่
ให้มันดูสวยงาม เก็บไปสักแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่เอาผัว
แล้วเราก็มา
ทำไมไม่เอาผู้ชาย
ไดร์ให้มันแห้งนะเพื่อนๆนะ
อยู่คนเดียวสบายกว่า
เป่าแห้งเนาะ ถ้าใครเคยดูช่างแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เป่าแห้ง เป่าแห้งดูทรง แล้วก็เป่าแห้งเพื่อดูว่าตรงไหนยังมีความหนา นะคะ เก็บงานใหม่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าช่างยังไม่ได้ซอยเนาะ ถ้าซอยเปียกมันมองงานไม่ออกเพื่อนๆ ช่างก็จะซอยแห้ง โดยการที่แบ่งผมลูกค้านะคะ แสกกลาง แล้วก็ซอยให้กลมรอบศีรษะนะคะ จับมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าตรงไหนมันจะขาดออก ขาดมากขาดน้อย ถ้าตรงไหนมันหนาเนี่ย เราซอยไปเนี่ยมันจะออกมาเองโดยอัตโนมัติเนาะ เพื่อนๆจับออกมาเลยให้กลมเลยนะคะ เราก็ดูด้วยสายตาเราเนาะว่าตรงไหนมันจะหนา ตรงไหนมันยังไม่พลิ้วนะคะ เราก็ซอยให้มันบางให้มันพลิ้วนะคะ สำหรับทรงนี้ ที่ให้เพื่อนๆดู เห็นไหม ตรงไหนมันหนามันก็จะออกเนาะ นะคะ เวลาซอยก็ซอยรอบศีรษะนะ ถ้าฐานผมหนาๆเนี่ย เรื่องการซอยเนี่ยสำคัญมากเลยเพื่อนๆ ต้องออกเยอะหน่อย เพราะว่าไม่อย่างนั้นผมลูกค้าก็จะดูฟูฟ่องหนากระเบอะกระบะไม่สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ เราตัดบ่อยๆเนาะ เราก็จะพิจารณาได้นะว่า เราต้องซอยตรงไหน เอาตรงไหนออก มันจะเป็นโดยอัตโนมัตินะคะ ไอ้ที่เรียนมาก็คือที่เรียนมาเนาะ แต่พอมาถึงหน้างานจริงๆแล้วอะตรงไหนไม่สวย ตรงไหนไม่เหมาะ พอเราตัดไปนานๆ เราก็จะเก็บงานเอง เป็นเองโดยอัตโนมัติเนาะ เพื่อนๆเนาะ ก็คือการตัดบ่อยๆ การดูบ่อยๆ การทำบ่อยๆ การสังเกตบ่อยๆ มันก็จะเกิดความชำนาญนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ดูนะ ช่างเสร็จแล้วนะ ช่างก็จะให้เพื่อนๆดู นี่ เป็นไงคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ 700 บาทบนห้าง นี่ช่างตัด 150 นะคะ สำหรับทรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่ยังติดตามช่างอยู่ ถึงแม้ว่าช่างจะลงคลิปช้านะคะ เพราะว่าปีใหม่เนาะ ช่างก็ติดลมเหมือนกับเพื่อนๆนั่นแหละนะคะ ถ้ายังไงปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขทุกวันนะคะ สิ่งไหนไม่ดีผ่านไปก็ให้มันผ่านไป ขอให้เพื่อนๆเจอสิ่งที่ดี ในปีนี้นะคะ และก็ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมช่างนะคะ แล้วก็ยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้น ถึงมันจะเล็กน้อย แต่มันก็คือกำลังใจของช่าง ที่ทำให้ช่างเนี่ยอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆดู ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ดูให้จบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย มีความสุขทุกวันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ